สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำวันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สาวประเภทสองขายของก็ไม่ดี โดนมิจฉาชีพแฮ็กไลน์พ่อ หลอกให้โอนเงิน ญาติโดนด้วยนับสิบราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่า รัชชนมิเชลโซโล ได้มีการโพสต์ข้อความเตือนภัยใจความว่าโควิดโคใจขายของยาก แล้วยังมาเจอมิจฉาชีพ หลอกโอนเงินอีก โถชีวิต จากการที่ผู้สื่อข่าวทราบเรื่องจึงได้เดินทางไปตรวจสอบเรื่องดังกล่าว กับคุณรัชชน สอลอ อายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นสาวประเภทสองที่ประกอบอาชีพเปิดร้านอาหารตามสั่ง ชื่อว่า ร้านอาหารเจ๊โต๊ด ตั้งอยู่ที่อาคารอินฟินิตี้ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยภายในร้านตั้งอยู่บริเวณชั้นสองของอาคาร โดยขายอาหารตามสั่งให้กับนักศึกษามอดังย่านคลองหก โดยคุณรัชชนเล่าให้ฟังว่า มีพวกมิจฉาชีพแฮ็กไลน์ของพ่อ แล้วหลอกให้โอนเงินให้ ซึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรเลยโอนเงินไปให้ แต่ในเวลาไม่นาน ก็มีญาติๆโทรมาสอบถาม เรื่องพ่อได้ไลน์มาขอเงินหรือเปล่า จึงเริ่มสงสัยและได้โทรศัพท์ไปถามพ่อว่า ได้ใช้ไลน์ไปขอเงินใครบ้างหรือเปล่า พ่อก็ตอบว่าไม่เคย จึงทำให้รู้ว่าโดนหลอกแล้ว ซึ่งพ่อได้มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว คุณรัชชนยังกล่าวอีกว่า อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตรวจสอบ และเร่งดำเนินการกับพวกมิจฉาชีพพวกนี้โดยด่วน เนื่องจากขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็แพร่ระบาดอย่างหนัก ส่งผลให้ตนเองค้าขายก็ไม่ดี สินค้าก็แพงขึ้นทุกวัน แต่กลับมาถูกพวกมิจฉาชีพหลอกเงินไปอีก
ค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะทำให้ทำมาหากินลำบากมากเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ให้อยากจะเตือนภัยให้ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เพิ่งโดนสดๆร้อนๆเลย คือว่าพ่อโดนแฮ็กไลน์ไป แล้วพอเสร็จทีนี้ก็คนร้ายปลอมตัวมาเป็นพ่อก็คือว่าส่งมาขอว่าโอ้โอ้อ่ารบกวนโอนเงินให้หน่อย ทีนี้ด้วยความเป็นพ่อเราก็ไม่ได้เอะใจไป ก็เลยโอนเงินให้ แล้วก็พอดีเดือดร้อนมาก อีกอย่างก็คือว่าญาติพี่น้องโดนกันเป็นหลายสิบรายเลย เนื่องจากเพราะว่าเนื่องด้วยโควิดตอนนี้ ก็คือทำให้มิจฉาชีพเยอะขึ้น ของที่เคยขายได้ก็คือช่วงนี้ลำบากนิดนึงค่ะ ช่วงโควิดของเขิงแพง หมูนี่ขึ้นรายวันเลย แล้วก็ลูกค้าน้อยลงด้วย เนื่องจากขายอยู่แถวมหาลัย ก็เด็กๆเรียนออนไลน์กันก็ไม่มาอยู่ที่หอพัก รายได้ลดลงไปเยอะเลยค่ะ ยังไงก็ ฝากช่วยตรวจสอบด้วยนะคะ ตอนนี้เดือดร้อน
เห็นเห็นเห็นบอกว่าญาติพี่น้องโดนไปหลายรายเหรอครับ
กันมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ เป็นสิบสิบรายเลย บางบางคนโดนเป็นหมื่นๆเลยค่ะ โชคดีที่ว่า อ่า ของเรายังโดนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เดือดร้อนกันเยอะเลยค่ะ
อืมเขาเขาใช้แบบไหนปลอมคือปลอมฝากแฮ็กแฮ็กไลน์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ อ่า ใช้ไลน์ของพ่อเราอะค่ะ ทักมาเหมือนแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ด้วยความที่เราก็ไม่ได้เอะใจเพราะว่าเป็นพ่อ ก็เออรบกวนโอนเงินให้หน่อย เราก็ไม่ได้ทันฉุกคิดอะไรก็เลยโอนค่ะ
อืม
เขาจะทักไปหาคนรู้จักในไลน์พ่อทุกคนเลย
อืมครับครับแล้วตอนนี้เนี่ยมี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 การดำเนินการ
ค่ะ
แจ้งความอะไรยังหรือยังครับ
ก็มีพ่อไปดำเนินการแจ้งความแล้ว แล้วก็ อ่า เบื้องต้นก็คงจะต้องรอเจ้าหน้าที่เขาเขาดำเนินการตามเรื่องอะค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณกำพลวงสุทธาผู้สื่อข่าวจังหวัดปทุมธานี จังหวัดพะเยาเผาแล้วศพพ่อสาวที่สุสานวัดบุญนาค หลังถูกห้ามเอาศพเข้าหมู่บ้าน เหตุ ญาติจากจังหวัดระยองมาร่วมงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีได้มีชาวบ้านที่เดินทางมาจากจังหวัดระยองเพื่อเข้าร่วมพิธีงานศพในพื้นที่ตำบลฝายกวางอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา แต่ถูกชาวบ้านคัดค้านโดยทางผู้นำหมู่บ้านขอให้ญาติผู้เสียชีวิตนำศพของผู้เสียชีวิตไปฌาปนกิจศพที่สุสานวัดบุญนาคตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาแทนสุสานในหมู่บ้านเนื่องจากอาจมีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ติดเข้ามาด้วย โดยล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ได้มีการฌาปนกิจศพที่สุสานวัดบุญนาคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีหน่วยงานสาธารณสุขของอำเภอเชียงคำมาทำการตั้งจุดคัดกรองและฉีดน้ำยาล้างทำความสะอาดภายในบริเวณศาลาที่ทำพิธีศพ และบริเวณรอบสุสานวัดบุญนาคเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อและป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
กี่กี่โมงนะครับท่านกี่
อ่าประมาณช่วงประมาณที่อ่าขอครับของคนละ
พ่นยาหมดเนาะ
ของคนคนเดียว
เกี่ยวกับหลังจากที่มีการเผาศพนี้ทางวัดได้เตรียมการอะไรบ้างครับฆ่าเชื้อฆ่าอะไรบ้างไหมครับท่าน พ่นพ่นน้ำยาเนาะครับเนาะ
อ่าพ่นน้ำยาครับผม
เขาฌาปนกิจกี่โมงนะครับท่านครับ
อ่าประมาณสิบเอ็ดโมงกว่า
สิบเอ็ดโมงกว่าของวันนี้นะครับ
ของวันนี้
อืมแล้วก็หลังจากนั้นมีการฆ่าเชื้ออะไรไหมครับ
อ่ามีการสาธารณสุขก็ได้เอายาพ่นฆ่าเชื้อ
ทางวัดก็ดูแลเกี่ยวกับคัด
อ่าดูแลเกี่ยวกับคัดกรอง
อืมครับผม ครับกราบขอบพระคุณนมัสการลาครับ
กฟผ.มิตรผลผนึกกำลังสู้โควิด สิบเก้า ผลิตเจลสเปรย์แอลกอฮอล์มอบโรงพยาบาลกลุ่มเสี่ยง นายบุญยนิต วงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รับมอบเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามหมื่น ลิตร จากนายบันเทิงว่องกุศลกิจ ประธานกรรมการบริษัท และประธานกรรมการบริหารกลุ่มมิตรผล เพื่อนำมาผลิตเจลอนามัย น้ำใจ กฟผ.และสเปรย์แอลกอฮอล์ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาด โดยไม่ใช้น้ำ แจกจ่ายสนับสนุนการทำงานบุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนประชาชนทั่วไป ใช้ดูแลสุขภาพอนามัยและฆ่าเชื้อโรคในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่ ณ อาคารเคมีสำนักงานใหญ่ กฟผ.จังหวัดนนทบุรี สำหรับกฟผ.ได้จับมือกับพันธมิตรภายนอกกลุ่มมิตรผล ซึ่งมีศักยภาพในการผลิตเอทานอลจากวัตถุดิบอ้อย สารตั้งต้นสำคัญในการผลิตเจลอนามัย และสเปรย์แอลกอฮอล์ โดยเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามหมื่น ลิตร จะถูกนำไปใช้สำหรับผลิตสเปรย์แอลกอฮอล์บรรจุขวดแบบพกพา จำนวน สองแสน ขวด สเปรย์แอลกอฮอล์บรรจุขวดใหญ่จำนวน สามหมื่นหกร้อย ขวด เจลอนามัยแบบขวดปั๊มจำนวน หนึ่งหมื่น ขวด และเจลอนามัยแบบบรรจุแกลลอนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แกลลอน ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสององค์กรได้ให้ความร่วมมือและสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมกันดูแลและช่วยเหลือสังคมในทุกช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ โดยก่อนหน้านี้ กฟผ.ได้ส่งมอบอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ประกอบด้วย หน้ากาก เค เอ็น เก้าห้า หมวกทางการแพทย์ เจลอนามัยน้ำใจ กฟผ.และเสากดแอลกอฮอล์เจลแบบเท้าเหยียบ ให้แก่โรงพยาบาลบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี สถาบันบำราศนราดูร จังหวัดนนทบุรี โรงพยาบาลศูนย์บริการการแพทย์นนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า จังหวัดสมุทรสงคราม สถาบันราชประชาสมาสัย จังหวัดสมุทรปราการ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลสมุทรสาคร สาธารณสุขจังหวัดระยอง และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของบุคลากรทางการแพทย์ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีให้บริการชั่วคราว ออกหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางออกนอกพื้นที่ ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี ประชาชนข้าราชการที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดจำนวนมาก ได้เดินทางมายื่นเอกสาร และแสดงเหตุผลความจำเป็น ในการขอรับหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัด ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ซึ่งจังหวัดจันทบุรีได้เปิดให้บริการอำนวยความสะดวก โดยนายอภิชาติโพบาทะ ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี นำเจ้าหน้าที่ให้บริการเป็นการบริการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อให้ประชาชนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดได้แสดงเหตุผลและขอหนังสือรับรอง แต่ถ้ามีภูมิลำเนาอยู่อำเภออื่นก็ให้ไปขอที่ในอำเภอนั้นๆ ส่วนการที่จะเดินทางเข้าจังหวัดอื่นเป็นอำนาจของจุดคัดกรองแต่ละจังหวัดปลายทาง ทั้งนี้ได้แนะนำผู้ที่มาขอหนังสือรับรองเดินทางออกจากจังหวัดจันทบุรีไปต่างจังหวัดด้วยเหตุผลความจำเป็นทุกคนต้องติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะและไทยชนะ สำหรับออกหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีเป็นการให้บริการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ส่วนวันอื่นๆผู้ที่มีความจำเป็นจะเดินทางไปต่างจังหวัด สามารถขอหนังสือรับรองได้ที่นายอำเภอหรือเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคตามที่นายอำเภอมอบหมาย ส่วนผู้ที่จะเดินทางเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ขอเอกสารรับรองการปฏิบัติหน้าที่จากหัวหน้าหน่วยงานถ้าเป็นภาคเอกชนขอได้ที่นายจ้างเจ้าของบริษัทหรือเจ้าของสถานประกอบการ ขณะที่บรรยากาศด่านตรวจป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสามจุดหลักระหว่างเมืองที่จะเข้าจังหวัดจันทบุรีและจุดย่อยช่องทางเชื่อมอำเภอรอยต่อระหว่างเมือง มีปริมาณรถสัญจรไปมาเข้าออกลดลงกว่าร้อยละหกสิบ โดยการตั้งด่านเป็นการบูรณาการหน่วยงานปกครองทหารตำรวจอสมท้องถิ่น ท้องที่ทุกภาคส่วนร่วมกันในการตรวจคัดกรองสกัดกั้นการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณจรัญบรรยงคเสนาผู้สื่อข่าวจังหวัดจันทบุรี